นี่กำลังผัดอะไรอยู่อ่ะ
กำลังผัดอ่ากำลัง ผัดไก่กับ เห็ดแล้วก็กับ ปลาอยู่
นะโอ้อันนี้อ๋อนี่ไก่ไก่เห็ดแล้วก็ปลาเหรอ อืม
แล้วก็มี
มีอะไรอีกอ่ะ
เอ่อ น้ำปลาใส่ใส่ด้วย
มีปลาด้วย
แล้วก็ ใส่อันนี้ลงไปด้วย
นะ โอ้ยดูใกล้ๆนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวน้ำมันกระเด็น <laughs> รอนานแล้วเนี่ยผัดกะเพราที่สั่งไปน่ะ
แล้วนะ ฮะ
ร้านเนี้ยทำนานนานนะ ได้ยัง
ใส่อันนี้ลงไปด้วย
มันกินได้เหรออะไรล่ะนั่นคืออะไรอ่ะ
ที่อาหารไง
อ๋อ เอาหนึ่งจานนะ
สัญญานะพ่อผัดให้แม่อยู่นะ
เอาเหรอโอ้ยยังไม่ถึงคิวเหรอผัดให้แม่อยู่เนี่ย
นี่ของพ่ออยู่นี่เอาเลยครับ
โอ้แม่นั่งรออยู่ อ้าวได้แล้วเหรอโอ้มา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 โอ้ย
ไปแล้ว
ดูครับ
เป่ากันนะครับ
นะ เอานั่งกินแล้วนะ แหมน่ากินยังไงดูได้มีอะไรมั่งนี่ ผัดกะเพราร้านนี้ใส่อะไรไปด้วยเนี่ย ใส่ใส่แมลงปอไปด้วย โอ้ยมีอะไรนี่ โอ้ใส่ปลาทั้งตัวเลยนะ อ่ะกิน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  อืม อร่อยมากเลยครับพ่อค้า อ้าว อร่อยมากอร่อยมาก
ว่าน้ำมันกระเด็นนะ
อ่าเอาตังไว้ครับเอาตังไว้ตังไปนี่นี่สิบบาทนะ
ครับ
โอเค
น้ำมันกระเด็นนะ
เฮ้ยผมกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มากินใหม่
ครับ
พรุ่งนี้เปิดร้านกี่โมง
สามโมง
สามโมงเหรอโอเค แล้วขายขายจานละเท่าไหร่ กี่บาท
หนึ่งสองสามบาท
สามบาทเองด้วยนะโอ้โห อ่ะเดี๋ยวฝากฝากร้านหน่อยแล้วกันนะครับ
เอาก็นี่ไงใส่ไก่ลงไปแล้ว
นะ น่าเห็นไหมร้านนี้อร่อยนะครับจานละสามบาทเอง เปิดร้านกี่โมงนะ
สามโมง
เปิดสามโมง จานสามบาท
สามโมง
<laughs> อ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยครับไปแล้
บ๊ายบาย
วโอเค